สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านครับ ก็วันนี้นะครับมาอันนี้ก็ถ้าท่านหลาย ๆ ท่านเนี่ยมีการติดตามผมมานะครับ ในตอนก่อนๆก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องว่านหางจระเข้นะครับ ที่เคยแยกไว้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 23 นะครับ เดือน 5 2563 นี่ก็มันหลายเดือนมาแล้ว 3-4 เดือนหลายเดือนมากแล้วอะ นะครับ ตรงนี้ก็ ว่านหางจระเข้ผมก็เริ่มโตแล้วนะครับ คือบางต้นเนี่ยมันก็เริ่มแบบแทงยอดออกมาแล้วนะฮะ นะครับแทงยอดอย่างงี้ นะครับแทงยอดออกมาแล้วนะครับ งานนี้ต้นนี้คือ ต้นใหญ่เนาะแล้วก็มีลูกๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนกระถางก่อนนะครับ คือแยกเอาเขามาแยกกันนะฮะ ก็คือเนี่ยครับ อันนี้คือหน้าตาเนาะอันนี้คือ เที่ยวออกมา อันนี้จะเป็นต้นที่ผมต้องมาทำใหม่นะครับ อันนี้ถอนออกมาแล้วนะครับ ต้นนี้ถอนออกมาแล้วเนาะ อันนี้เริ่มงอแล้วนะฮะ งอแล้ว อันนี้คือลูกๆของจากเนี่ยครับ ที่ลูกๆของทั้งหมดนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ลูกๆ นี่ก็ได้หลายสิบต้นมากเลยนะครับว่านหางจระเข้ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการแยกกันนะครับ โดยที่อุปกรณ์ของผมนะที่ใช้ก็ กระถางดำเนาะกระถางดำ กาบมะพร้าวนะครับ ในคลิปก่อนๆก็ผมก็จะมีวัสดุหลายๆอย่างนะครับ วัสดุหลายๆอย่าง ตอนนี้พอดีว่า คือวัสดุต่างๆเนี่ยอย่างเช่นพวกของ เศษใบไม้มันน้อยลงเพราะว่าตัดต้นม่วงมาแล้วนะครับ ก็ที่ถ้าเกิดว่ายังไงเราลองติดตาม คลิปของมะม่วงเจ้าคุณทิพย์ดูนะครับ ที่ผมตัดไปนะก็คือตอนนี้คือ มันไม่มีวัสดุทางธรรมชาติอะตอนนี้ก็เลยใช้ดินเลยนะดินถุงนะครับ แล้วก็ถ้ามันต้นที่เราปลูกนะก็กระถางใหญ่แล้วเราก็จะใช้ตัวของปุ๋ยคอกครับปุ๋ยคอกผสมในดินนะฮะ นะครับผม นี่ เดี๋ยวยังไงแล้ว เดี๋ยวทำการปลูกกันแยกกัน step เหมือนเดิมครับ อย่างที่ผมทำคลิปก่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราอันนี้ก็มาเล่า story ให้ฟังกันว่าอัปเดตกันนะว่าตอนนี้ เราจะทำอะไรกับมันต่อนะครับ ก็คือเราต้องแยกนะครับนี่ผมถอนมาแล้วบางส่วนที่กระถางไม่ซื้อใหม่ก็เลย เดี๋ยวก็คงจะแยกเท่าที่แยกได้นะครับ เอาละครับก็มาครับเริ่มกัน เราก็เริ่มแยกเหมือนเดิมครับ step เดิม นะครับ อันนี้เราก็จะเริ่มจากกระถางเก่าก่อน เนี่ยครับกระถางต้นไม้ธรรมดานะ แล้วเดี๋ยวเราก็รองพื้นด้วยกาบมะพร้าวสับ อันนี้ ก็เอามะพร้าวนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ประมาณหนึ่งรองก้นกระถางเนาะ รองก้นกระถาง นะครับ ประมาณนี้ นะ แล้วเราก็เลือกผู้โชคดีนะครับหนึ่งต้นนะฮะ หนึ่งต้น อันนี้คือดินนะครับ ดินที่เราเตรียมไว้นะ นี่พอดีผมเอาเพราะบ้านผมเป็นพื้นปูน เดี๋ยวมันจะเช็ดลำบากนะครับ แล้วก็เราก็ เอาดินใส่นะครับ ดินใส่ ไปรองนิดนึงนะ จากนั้นก็เอาต้นปักได้เลย นะครับ พอใส่ดิน เข้าไปเราก็จะกดมันแน่นนิดนึงนะฮะ มันแน่นนะครับ โอเคครับ อันนี้ครับ เสร็จแล้วหนึ่งต้นนะครับ นี่คือตัวอย่างเนาะ ก็มีแค่กระถางกาบมะพร้าวนะครับ แล้วก็ดิน แล้วก็ต้นปักลงไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็รอให้มันโต แต่เดี๋ยวผมก็จะทำต้นที่เหลือให้ดูนะครับ เพิ่มเติมนะ เดี๋ยวนี้คือต้นแรกก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยน ว่านหางจระเข้นะครับ แล้วก็อันนี้ พอดีผมใช้ นะที่เห็นเขียวๆนะครับ ก็คือเป็นว่านหางจระเข้ตายแล้วนะครับ ผมก็มาเอามาทับไปข้างบนนะครับ เป็นปุ๋ยในอนาคตนะครับ ให้ตัวพวกเพื่อนเขาเองดูแลกันเอง นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพต่างๆเนาะ นะครับ ก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจนะฮะ แล้วตอนนี้ก็จะมีหลายต้นแหละ นี่ ประมาณนี้เพียบ บางต้นก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนค่อยแยกกระถาง ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเศษขยะนะเศษขยะ นี่ครับเศษขยะต่างๆนะครับ ที่เป็นซากๆต่างๆนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมก็จะเอามาใส่ในโอ่งนะฮะโอ่งที่ ฉายดูเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับนี่ครับโอ่ง คือโอ่งที่เราเคยทำเอาไว้นะครับ เอาไว้เนาะ นี่คือผมปลูกมะนาวแหละนะฮะอันนี้โอ่ง ที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับโอ่งไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็มาปลูกมะนาวแหละนะ ปลูกเดินละอันนี้ก็จะเป็นเศษซากต่างๆนะครับ ซากพืชต่างๆนะฮะก็จะไว้ในโอ่งนะครับ โอเคยังไงเราก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง TI SA ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ